เมื่อวานเรื่องเหมือนจะจบไหม หลังจากที่คุณดิวอริสรา ได้มอบหมายทนายความไปติดต่อกับบุคคลที่คุณดิว เอาเครื่องประดับของคุณเมย์
ค่ะ
เอาไปเหมือนเอาไปจำนำเอาไว้อะ หลังจากวันก่อนได้มาชิ้นแรกยี่สิบหกล้านเป็นสร้อยหรูเลย
สร้อยมรกต ค่ะ
จากคุณตูน
ค่ะ
ซึ่งคุณตูนบอกจะไปไล่เบี้ยกับคุณดิวเอง
อืม
มอบให้ไว้เลยในรายการโหนกระแส
ค่ะ
และต่อมาเมื่อวานเป็นชิ้นที่สองท่านผู้ชม ทนายความของคุณดิวอริสรา ก็นำเอานาฬิกาใช่ไหม
นาฬิกาค่ะ
อืม
เรือนนี้สามล้านบาทที่เอาไปจำนำเอาไว้
ริชาร์ดมิล แต่ราคาจริงเนี่ยมันเลยละ สิบสามจุดแปด ล้าน ไปคืนกับที่คนรับจำนำจับดิวเอาไว้ เอาไปมอบให้กับทนายของคุณเมย์ที่สน.ทองหล่อ ลงบันทึกประจำวันไว้ ทนายความของคุณดิวอริสราก็คือคุณนิติศักดิ์ระบุนะครับ อ่าหนึ่ง ไปแจ้งกองปราบตั้งแต่วันก่อนแล้วว่าดิวไม่ได้หนีนะตอนนี้ติดภารกิจเมืองนอก เดี๋ยวถึงเวลาก็จะเข้ามา ขณะเดียวกันเร่งไปเอาของที่จำนำเอาไว้เอามาคืน สร้อยโลตัสได้มาแล้วแล้วเมื่อวานนี้ก็คือริชาร์ดมิลมูลค่า สิบสามจุดแปด ล้านแต่ไปจำนำไว้สามล้าน โดยคนที่รับจำนำไว้เขาก็ดี เขาก็ให้กรณีของดิวเนี่ยเซ็นรับสภาพหนี้สามล้าน
แล้วก็ให้ผ่อนชำระเป็นรายเดือนค่ะ
ไม่คิดดอกเบี้ย และเอาริชาร์ดมิลเนี่ยมาคืนฝ้าคุณเมย์ผ่านทนายความเมื่อวาน แล้วบอกที่เหลือติดต่อแล้ว
ค่ะ
หมายถึงยังจะมีอีกนะ
มีสร้อยบูการีแล้วก็มีแบรนด์เนมอีกสองใบ
กระเป๋าแบรนด์เนมอีกสองใบเอาไปฟังเสียงสักหน่อย
สร้อยมรกตโลตัสที่ได้คืนไปแล้วผมก็ได้ประสานกับผู้ที่รับจำนำนาฬิกาตกลงกันแล้วก็ทำบันทึกกันระหว่างคุณดิวกับผู้ที่รับจำนำไว้โดยทำหนังสือรับสภาพหนี้เขาก็บอกว่าเขาอยากได้ต้นเงินคืน เขาไม่คิดดอกเบี้ยคุณดิวเลยวันนี้ก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยวจะมา เอานาฬิกาคืนให้กับฝั่งคุณเมย์ไปยังมีอีกสองรายการก็คือสร้อยบูการีกับกระเป๋าหลังจากเกิดเหตุคุณดิวออกมารับสารภาพตรงๆนะครับว่าเอาไปแล้วก็ติดขัดทางการเงินนะครับเมื่อคุณดิวยอมรับ เจ้าหนี้รายอื่นก็เข้าใจนะครับให้โอกาสก็มีการเจรจาตกลงกันเป็นการผ่อนชำระคงไม่นานน่าจะ เจรจาจบแล้วก็คืนของให้กับคุณเมย์ครบทุกชิ้น
นี่ฮะท่านผู้ชมขณะที่ชิ้นที่เหลือมีการประสานไปแล้ว
ค่ะ
ก็คาดว่าสัปดาห์หน้าจะจบเอาของมาคืนให้กับคุณเมย์ทั้งหมดซึ่งมีอยู่ ห้าหก ชิ้นมูลค่ารวมประมาณหกสิบสองล้าน
ค่ะ
โดยที่คุณเมย์ใช้วิธีกรณีของการเซ็นรับขออภัยคุณดิวอริสรา เซ็นรับสภาพหนี้ อย่างไรนี้ก็จะผ่อนสามล้านเนี่ยเดือนละห้าหมื่น
ขั้นต่ำ ห้าหมื่น ต่อเดือน
จนกว่าจะครบถ้วนเช่นเดียวกับชิ้นอื่นๆเพื่อจะคืนของให้กับคุณเมย์ คุณเมย์ แล้วก็เชื่อว่าคุณเมย์จะไม่ติดใจเพราะคดีเรื่องยักยอกที่แจ้งความเอาไว้เนี่ยเป็นคดียอมความได้
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวทนายของคุณเมย์ชื่อคุณเกรียงไกรอินทจันทร์ก็ระบุนะครับ อาตอนนี้ขึ้นอยู่กับตำรวจแต่ที่สำคัญคือทรัพย์สินจะได้ครบไหม ถ้าได้ครบและตำรวจไม่มีประเด็นอื่นเพิ่มเติมก็คาดว่าคุณเมย์เจ้าของทรัพย์สินคงไม่ติดใจ แต่มันไม่จบเท่านั้นนะสิเพราะอะไรเหรอเพราะ มีกรณีของคุณวิทูลเก่งงาน ที่รับไปเป็นทนายให้กับบริษัทแบรนด์เนมมันนี่จำกัด ได้จะพาตัวแทนของบริษัท มาแจ้งความกับตำรวจปทุมวันดำเนินคดีกับคุณดิวอริสรา
ข้อหาฉ้อโกงค่ะ เอาสร้อยของผู้อื่นมาขายฝากให้กับบริษัทโดยทุจริต หลอกลวงว่าเป็นของตัวเอง ทำให้ได้ไปซึ่งสินเชื่อจากแบรนด์เนมมันนี่ ก็จะเป็นสร้อยเส้นนี้บูการีค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชมโดยยืนยันว่ากรณีที่เกิดขึ้น ตัวบริษัทที่รับเอาไว้เนี่ยบูการีที่ว่านี้เนี่ยถือว่า
แบรนด์เนม
ถูกฉ้อโกง
ค่ะ
เพราะฉะนั้น มันจะไม่จบตรงนี้แหละ
อ่า
เพราะมีบริษัทที่รับจำนำเอาไว้ คุณวิทูลเป็นทนายความ เข้ามาแจ้งความเพิ่มเติมล่าสุด
ที่สน.ปทุมวันตอน สิบเอ็ดโมงเช้าที่ผ่านมา
ในข้อหาฉ้อโกงอ่ะ เป็นสิ่งที่คุณดิวอริสรา ต้องดำเนินการต่อหลังจากที่เจ้าตัวโพสต์ยอมรับผิดและขอเส้นทางให้เธอเดินบ้าง
ค่ะ
นี่คือ